สวัสดีค่ะ สาระแอร์ episode ที่แล้วนะคะ เราได้เล่าถึงเรื่องราวความเป็นมาของสายการบิน Singapore Airlines กันไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับสาระแอร์ episode นี้นะคะ เรายังอยู่กับเรื่องราวของ Singapore Airlines กันค่ะ แต่จะพูดถึงความล้ำสมัยของนวัตกรรมบนเครื่องบิน แล้วก็ทำความรู้จักกับฐานการบินที่เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญอย่างสนามบินชางงีกันค่ะ นอกเหนือจากเครื่องบินที่ทันสมัยแล้ว Singapore Airlines ยังเป็นผู้นำด้านความหรูหราด้วย Suite Class ซึ่งมีการให้บริการเฉพาะบนเครื่องบินของ Airbus A380 บางลำ และถูกออกแบบให้เป็นห้องส่วนตัวระดับพรีเมียม Suite Class ค่ะ เปิดตัวครั้งแรกในปี 2007 และก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ในปี 2017 ความพิเศษของ Suite Class ก็คือ การที่มีเตียงนอนที่แยกออกจากที่นั่งทำให้ผู้โดยสารสามารถพักผ่อนได้สบาย เปรียบเสมือนอยู่ในโรงแรมหรูๆบนท้องฟ้า ห้องโดยสารบางห้องสามารถปรับเป็นห้องเตียงคู่ได้เพื่อรองรับการเดินทางของผู้โดยสารให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นทำให้ Suite Class ของสายการบิน Singapore Airlines ได้รับการยกย่องว่าเป็นอันดับหนึ่งที่ได้มีห้องโดยสารที่ดีที่สุด Singapore Airlines ให้ความสำคัญกับความละเอียดเป็นอย่างมาก ผู้โดยสาร Suite Class นะคะได้รับการบริการอาหารและก็เครื่องดื่มระดับกูเม่ที่ปรุงโดยเชฟชื่อดัง พร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ นอกจากนี้ยังมีระบบความบันเทิงบนเครื่องบินที่มีหน้าจอขนาดใหญ่ และก็หูฟังที่มีคุณภาพ รวมถึงการบริการ Wi-Fi บนเครื่องบินทำให้ผู้โดยสารนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้ตลอดเวลา ประสบการณ์เดินทางในชั้น Suite Class นะคะของ Singapore Airlines เนี่ยเป็นมากกว่าการเดินทาง แต่เป็นความทรงจำที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้โดยสาร ด้วยความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความสะดวกสบายทำให้ Suite Class เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่จะใช้ในการพักผ่อนระหว่างการเดินทาง สายการบินค่ะไม่เพียงแต่ให้ความสำคัญกับเรื่องของเครื่องบินแล้วก็ที่นั่ง Singapore Airlines ค่ะยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็ดึงดูดผู้โดยสารให้มาใช้บริการให้มากขึ้นอีกด้วย ในปี 2019 สายการบินได้เปิดตัว KrisLab ซึ่งเป็นศูนย์นวัตกรรมดิจิทัลที่มุ่งเน้นการวิจัย และก็การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น AI Big Data แล้วก็ Automation เพื่อปรับปรุงการให้บริการกับลูกค้าทำให้ทุกอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกับสายการบิน อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนั้นก็คือ Travel Pass เป็นแอปที่ช่วยให้ผู้โดยสารสามารถเก็บผลการตรวจโควิด -19 เพื่อเร่งขั้นตอนในการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองได้เร็วขึ้น เมื่อเราพูดถึงประสบการณ์การเดินทางที่สมบูรณ์แบบนะคะ ก็มีสิ่งหนึ่งที่สายการบินขาดไม่ได้ นั่นก็คือฐานการบินนั่นเอง หรือสนามบินชางงีค่ะ นับตั้งแต่สนามบินชางงีเปิดให้บริการในปี 1981 สนามบินแห่งนี้ค่ะ ก็ได้กลายเป็นฐานการบินหลักของ สายการบิน Singapore Airlines แล้วก็ช่วยให้สายการบินเป็นที่รู้จักระดับโลกมากขึ้น ทั้งนี้ค่ะ รัฐบาลสิงคโปร์เองก็ได้วางแผนพัฒนาสนามบินให้สอดคล้องความต้องการ แล้วก็วิสัยทัศน์ของสายการบินในรูปแบบการบินชั้นนำระดับโลกอีกด้วย สนามบินชางงีได้รับการออกแบบให้มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีบริการที่เป็นเลิศ ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานบริการสูงสุดของสายการบิน Singapore Airlines อีกด้วย อย่างไรก็ตามค่ะ ย้อนกลับไปในช่วงปีทศวรรษที่ 1970 ท่าอากาศยานนานาชาติสิงคโปร์ที่ปายาเลบาก็เริ่มประสบปัญหาความแออัดเนื่องจากมีจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้ค่ะทำให้รัฐบาลสิงคโปร์ตัดสินใจสร้างสนามบินแห่งใหม่ และการเลือกชางงีเป็นที่ตั้งของสนามบินแห่งใหม่นั้น ก็มาจากทำเลที่เหมาะสม แล้วก็มีพื้นที่ที่เพียงพอสำหรับการขยายตัวในอนาคตนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะ การก่อสร้างสนามบินชางงีก็เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1970 โดยมีการถมทะเลเพื่อสร้างเป็นพื้นที่สนามบิน ในที่สุดค่ะ สนามบินชางงีก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม ปี 1981 การเปิดใช้บริการสนามบินชางงีนะคะทำให้ประเทศสิงคโปร์กลายเป็นศูนย์กลางการบินในระดับภูมิภาค เป็นจุดเชื่อมโยงต่อกันระหว่างเอเชียสู่ทั่วโลก ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ สนามบินชางงีก็มีความโดดเด่นแล้วก็ดีไซน์ที่ทันสมัยอีกด้วย อาคารผู้โดยสารแต่ละแห่งนะคะ ก็มีพื้นที่กว้าง โปร่งโล่งสบาย เต็มไปด้วยแสงจากธรรมชาติ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีสวนหย่อมแล้วก็พื้นที่สีเขียว ที่กระจายอยู่ทั่วสนามบินทำให้ผู้โดยสารสัมผัสได้ถึงความผ่อนคลายและก็ความสดชื่น และไฮไลท์ที่สำคัญของสนามบินชางงีก็คือ Jewel Changi Airport ซึ่งเป็นอาคาร 10 ชั้นที่เชื่อมกับอาคารผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็น Terminal 1 2 หรือ 3 ภายในอาคารนะคะมีน้ำตกในร่มที่สูงที่สุดในโลก ซึ่งเป็นจุดดึงดูดของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีสวน Shiseido Forest Valley ที่มีพืชพันธุ์นานาชาติ รวมถึงร้านค้า ร้านอาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทำให้อาคารแห่งนี้เปรียบเสมือนโอเอซิสแห่งการพักผ่อนและก็ช้อปปิ้งสำหรับผู้โดยสารเลยก็ว่าได้ ในขณะเดียวกัน สนามบินชางงียังให้ความสำคัญกับการให้บริการ โดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง และมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น Wi-Fi โรงภาพยนตร์สระว่ายน้ำ และห้องอาบน้ำทั้งหมดนี้ฟรี เพื่อให้กับผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายที่สุดการเดินทางนะคะ ไปสนามบินชางงีค่ะ ก็สะดวกสบายใช้การเดินทางได้ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า MRT แท็กซี่ หรือรถประจำทาง ซึ่งสนามบินนี้ค่ะ เป็นศูนย์กลางการบินที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และก็มีสายการบินต่างๆ ที่บินไปยังจุดหมายปลายทางทั่วโลก นอกจากนี้สนามบินชางงียังได้รับรางวัลสนามบินที่ดีที่สุดในโลกจาก Skytrax หลายครั้งเลย ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงคุณภาพการบริการ และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นนะคะ สนามบินแห่งนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในสนามบินที่มีความปลอดภัย และก็มีประสิทธิภาพที่สุดในโลก และสนามบินชางงีค่ะ ยังเป็นตัวอย่างการพัฒนาและก็การวางแผนที่ดี ซึ่งมีความสำคัญต่อการท่องเที่ยวและการค้าของสิงคโปร์ด้วยค่ะ ในสาระแอร์ episode ต่อไปนะคะ เราจะทำความรู้จักกับกลุ่มคนสำคัญของสายการบิน Singapore Airlines คนเหล่านี้พิเศษยังไง นั่นก็คือเหล่าลูกเรือของสายการบิน พวกเขาเป็นใคร และอะไรที่ทำให้เขาเป็นตัวแทนของ Singapore Airlines อย่างสมบูรณ์แบบห้ามพลาดกันนะคะ